ซีเกมเปิดตัวได้อย่างอลังการงานสร้าง เอาในแง่มุมของแสงสีเสียงนะ ที่มีการใช้ไฟ LED เล่นไฟและจุดพลุอลังการทำดีก็ขอชื่นชมนะ พอตอนแรกนึกว่าจะได้ดูเทศกาลเวียนเทียนแทน แต่ยังว่าเตรียมการเป็น 10 ปีมันก็ต้องแบบนี้แหละ แอดมินตั้งใจดูสดไปพร้อมกับชาวไทยเลยนะ ไม่ได้รอดูเรื่องความตะการตานะ แต่รอดูว่าจะเคลมอะไรไทยอีกไหมเนี่ย เริ่มต้นที่เขาแห่กันเดินมา เปิดเพลงช้าๆ จังหวะเหมือนเพลงไทยเดิม หันมาดูคอมเมนต์ไทย มีคนแซวว่าคล้ายเพลงธรณีกรรแสงเลยนะเนี่ย แอดมินอย่างขำอ่ะ แต่ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนนะ แต่เหมือนกับเพลงอะไรสักอย่างเนี่ย แต่คิดไม่ออก มีใครคิดออกไหม พิมพ์บอกที
Various.
มันติดอยู่ในปากนี่แหละ แต่แบบมันพูดไม่ถูก มันเหมือนกับเพลงไทยเดิมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละกำลังจะชื่นชมเขมรอยู่เลยว่าทำออกมาได้ดี หันไปดูคอมเมนต์หน่อยสิ เขมรพิมพ์ว่า พวกเสียมคงกำลังนั่งร้องไห้อยู่ อีกคนก็บอกว่าไทยแลนด์อิจฉา Cambodia อยู่ใช่ไหมล่ะ โอเช หมดอารมณ์ชื่นชม เปลี่ยนมานั่งจับผิดต่อดีกว่า มันจะเหมือนกันไปอะไรเบอร์นั้น เมื่อเทียบกับการเปิดงานซีเกม 2007 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย ฉากบางฉากเหมือนก๊อปกันมาเลย นี่ถ้าอาจารย์บางคนเนี่ยปรับตกเลยนะ ไม่ว่าจะฉากเขาพระวิหาร เทียบกับฉากปราสาทหินพิมายของเรา ทีนี้จะมาว่าไทยก๊อปปี้เขมรไม่ได้นะ เพราะไทยอ่ะทำมาตั้งแต่ปี 2007 ถึงแม้ทางเขมรจะทำสวยกว่า ก็เข้าใจได้ เพราะตอนนั้นมัน 16 ปีมาแล้วนะ เรื่องของเรื่องมันฮาอยู่ตรงไหนรู้ไหมเขมรขึ้นโพสต์มาว่า ต้นฉบับกับก๊อปปี้ของเขมรน่ะ original ส่วนของไทยอะก๊อปปี้เอามาเปรียบเทียบฉากต่างๆ แต่ขอโทษนะ ของไทยอะทำตั้งแต่ปี 2007 เขมรเพิ่งทำปี 2023 สรุปใครสร้างก่อนและใครก๊อปปี้กันแน่ คนสร้างก่อนคือคนที่ไปก๊อปปี้เขมรเหรอ ประเทศไทยมี time machine มาดูเขมรจัดการแข่งขันซีเกม แล้วก็เอาไปสร้างตอนปี 2007 ใช่ไหม ว้าว มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โพสต์อะไรไม่คิดเลยนะ ฉากที่เป็นเขาพระวิหารเนี่ย แอดมินเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงทำขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทางนั้นเขา proudly present มาก สิ่งเดียวที่ถ้าเขมรไม่มีแล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอีกเลย กุนขแมร์อันนี้ไม่ผิดโผมาโชว์จริงๆด้วย เอามาทำแบบนี้ก็สวยดีนะ เหมือนของเล่นม้าหมุนเลย การแสดงโขนก็มาแหม่ออกอากาศหลายประเทศ อะไรจะเคมก็โกยเอามาให้หมดเลยเขมรมักจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าโขนไทยและโขนเขมรยูเนสโกขึ้นทะเบียนไว้เหมือนกัน แต่ข้อเท็จจริงก็คือคนละเกรดกันจ้า โขนไทยเป็นตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการ แต่ละครโขนวัดสวายอันเด็ดของเขมรเป็นแค่มรดกวัฒนธรรมที่ต้องการสงวนรักษาอย่างเร่งด่วน คือชาติเจ้าของไม่สามารถพัฒนาส่งเสริมต่อยอดได้ด้วยตัวเอง ต้องขอความช่วยเหลือจากยูเนสโกให้ส่งเงินหรือส่งครูมาช่วยสอนยูเนสโกเขาก็เป็นฝรั่งอะนะ เดี๋ยวเขาก็คงจะส่งฝรั่งมาสอนโขนละกันนะ ไม่ต้องมาขอไทยนะจ๊ะข่าวต่อมามาที่นักวิ่งคบเพลิงคุณดิมาชาวกัมพูชา อดีตแชมป์เหรียญทองมวยรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 63.5 กิโลซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซีย แต่จู่ๆเจ้าภาพซีเกมกัมพูชาขึ้นหน้าจอว่า อดีตแชมป์เหรียญทองกุนขแมซีเกมฮะ อะไรนะ กุนขแมซีเกม 2017 เหรอ ปีนั้นยังไม่บรรจุกีฬาชนิดนี้เลยนะ มีแค่เพียงกีฬามวยที่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่ามวยจะมาเหรียญทองกุนขแมอะไรล่ะ เพิ่งจะมีเข้ามาปีนี้ปีแรกไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขมรจะรับไม่ได้ที่ใช้คำว่ามวยในประเทศตัวเอง งานซีเกมจะต้อนรับชาวต่างชาติทั้งที แต่ดันโบกธงอินโดกับหัวกับหาง จากประเทศอินโดนีเซียกลายเป็นประเทศโปแลนด์ซะงั้น ชาวอินโดนีเซียรุมประณามเขมรกันใหญ่ กีฬาแห่งชาติแบบนี้ เรื่องธงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาติชาติหนึ่งเลยนะ คอมเมนต์อินโดถล่มเขมรเละ ชาวไทยก็ยิ้มปริบๆถึงเวลาพักแล้ว ลงจากเวทีมาพักดูอินโดขึ้นชกเขมรต่อ อินโดนีเซียชกแรงมาก ชาวอินโดนีเซียรวมตัวกันใน TikTok เปลี่ยนรูปเป็นรูปธงชาติกัมพูชาห้อยกลับหัว โดยถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่า PP กัมพูชาในช่องค้นหา ชื่อผู้ใช้ทั้งหมดที่เป็นรูปโปรไฟล์ธงกัมพูชาห้อยกลับหัว จะมีเพียบไปหมด แล้วก็มีคลิปด่ากัมพูชามากมายไวรัลนี้จากอินโดนีเซียก็เกิดมาจากความผิดหวังกับเจ้าภาพกัมพูชาในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2023 ทั้งเรื่องการจัดอาหารฮาลาลให้กับนักกีฬาที่พักนักกีฬา และในวันเปิดงานกลับหัวธงชาติอินโดนีเซียหลายครั้ง เรียกอินโดนีเซียว่าอินเดียในการแข่งขันกีฬา ไม่มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬา เกิดปัญหาไฟดับขึ้น จะให้รางวัลยังไงล่ะเนี่ยเขมรปิ๊งไอเดียเปิดไฟรถกระบะส่องไปที่นักกีฬา และผู้ที่ได้รับเหรียญทองในครั้งนั้นก็คือชาติอินโดนีเซีย ทำให้ชาวอินโดนีเซียตอบโต้กลับ โดยการสร้างคลิปล้อเลียนบ้าง และล่าสุดในคาราเต้เขมรโกงจนอินโดนีเซียตกรอบ โค้ชอินโดนีเซียเดือดจัดถึงขั้นตะโกนกลางสนามจนเกือบชกกรรมการ และก็ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ มีคอมเมนต์จากอินโดนีเซียได้มาโพสต์ว่า อย่าประเมินประชากรอินโดนีเซียต่ำ พวกเรามี 177 ล้านคนนะจ๊ะ ย้ายมาดูฝั่งเขมรโดนรุมเละสักขนาดนี้จะลุกขึ้นมาว่ายังไงเขมรลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าไทยอิจฉาเขมรไทยเลยปลอมเป็นอินโดแล้วใส่ร้ายเขมรเอ้าเขมรนี่มันน่านักหมดเวลาพักละไทยขอขึ้นร่วมรวมพลังกับอินโดชกท่าสลับฟันปลาผลัดกับอินโดฟาดเขมรกันบางทีเขมรก็คงอยากจะแกล้งไทยโดยการเอาธงชาติไทยกลับหัวลงบ้างแต่จะกลับยังไงตลบไปตลบมายังไงก็คือธงชาติไทยอยู่ดีถ้าจะแกล้งธงชาติไทยเนี่ยไม่มีกลับหัวนะมีแค่วางตะแคงเท่านั้นก็ลองทำสิเดี๋ยวได้รู้กันต่อมาถึงยกฟิลิปปินส์บ่นเขมรบ้างเกี่ยวกับพื้นบาสเกตบอลนี่มันเสื่อน้ำมันมาปูเลยเหรอตอกเสาเข็มอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเนี่ยฟิลิปปินส์โพสต์บอกว่าเขมรเรารู้คุณไม่ได้รักบาสเกตบอลแต่อย่าปูเสื่อบนสนามบาสแถมเสื่อย่นอีกต่างหากนะสุดท้ายท้ายสุดบ่งบอกถึงนิสัยของเจ้าภาพมากๆเลยในนัดที่กัมพูชากับไทยเจอกันในแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแพ้เขมรกองเชียร์เขมรรวมตัวตะโกนขับไล่นักกีฬาไทยให้กลับบ้านโดยตะโกนว่า Go home Thailand ต่อหน้าก็บอกว่าต้อนรับแต่พอเขมรชนะไล่กลับเลยจ้าเหมาะกับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าภาพเสียเหลือเกินเอาเป็นว่าสนามกีฬานี่สร้างแล้วใช้ครั้งเดียวพอเนาะการกระทำอันน่ารังเกียจนี้ได้สร้างภาพลบให้กับเขมรเองเมื่อชาวต่างชาติมองเขมรก็ได้เห็นถึงการไม่มีน้ำใจนักกีฬาการกระทำเลวร้ายครั้งนี้เขมรบางคนต้องเข้ามาเตือนเขมรกันเองและเขมรบางคนที่ฉลาดถึงกับออกมาขอโทษไทยกับการกระทำอันน่ารังเกียจนี้ใน Facebook ของฮุนมานี่ลูกชายของฮุนเซนก็ได้โพสต์เตือนชาวเขมรว่าการกระทำครั้งนี้ไม่น่าเกิดขึ้นแพ้ชนะในจิตวิญญาณนักกีฬาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในฐานะเจ้าบ้านเราต้องยินดีที่จะเป็นเจ้าภาพและดูแลเพื่อนต่างชาติที่มายังกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นโค้ชหรือแฟนคลับจะต้องให้การต้อนรับที่อบอุ่นโปร่งใสและสร้างความทรงจำที่ดีในขณะที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเรื่องราวที่ทำให้เกิดอารมณ์หรือไม่พึงพอใจต่อกัมพูชาของเราควรหลีกเลี่ยงอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมหรือแสดงความคิดเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์เราหวังและเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีกเนื่องจากกัมพูชากำลังเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคมและอาเซียนพาราเกมตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนกัมพูชาทำงานหนักมากทั้งหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานสหพันธ์กีฬานักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานทุกคน ดังนั้นเราในฐานะชาวเขมรต้องทำงานหนัก มีส่วนร่วมอย่างมีความสุข และสร้างความทรงจำให้ตัวเองและเพื่อนต่างชาติ สรุปเลยนะ คือเขาจะบอกว่าเขมรอุตส่าห์สร้างภาพมาตั้งนาน อย่าให้ภาพลักษณ์ของเขมรมาพังเพราะคนบางกลุ่มเท่านั้น แต่ไม่ทันแล้วปะพังไปหมดแล้วมั้งเนี่ย จบงานซีเกมก็เตรียมใช้หนี้จีนกันด้วยเนอะ ทีนี้ก็ไม่ต้องแห่กันมาทำงานในไทยแล้วนะจ๊ะ หาเงินในบ้านตัวเองกันไปนะ